ท่านผู้ชมว่าแปลกไหมฮะ ถ้าประเทศเราเนี่ยมีความคิดจะทำบางสิ่งบางอย่าง แต่ว่าคนอีกประเทศหนึ่งเนี่ยกลับมารู้สึกเป็นเดือดเป็นร้อนแทนคนประเทศเรา เฮ้ยอะไรวะเนี่ย ก็สืบเนื่องมาจากในฝั่งโซเชียลของฝั่งไทยนะครับ รวมไปถึงบางสำนักข่าวของไทยด้วยก็มีการออกมาแชร์เป็นบทความนะครับ โดยมีข้อความประมาณว่า ตอนนี้เนี่ยหน้าฝั่งไทยเนี่ยก็มีนโยบายใหม่ที่จะอนุญาตให้ผู้ลี้ภัยชาวเมียนมาหรือชาวพม่าเนี่ยได้มาเป็นแรงงานนานสูงสุดถึง 1 ปี โดยบอกนะครับว่านี่แหละเป็นวันดีเดย์ที่จะแสดงให้ประชาคมของโลกเนี่ยเห็นว่าประเทศไทยเนี่ยนะก็มีแนวทางด้านสิทธิมนุษยชนต่อผู้ลี้ภัย ใครก็ตามที่ปฏิบัติตามระเบียบเงื่อนไขรวมถึงกฎหมายเนี่ยก็จะได้รับโอกาสในการทำงานด้วย แล้วก็มีนิดนึงนะครับได้มีการส่งสารไปยังบางประเทศแต่ไม่ได้เอ่ยชื่อนะว่าประเทศไหน โดยบอกนะครับว่าจะเป็นการส่งสารไปยังบางประเทศนะที่อาจจะกำลังมีปัญหากับเราอยู่โดยอยากให้รู้เอาไว้ว่า อย่าคิดนะว่าประเทศไทยจะขาดแคลนแรงงาน ไม่มีทางเราไม่เคยขาดแคลนแรงงานจ้า ซึ่งก่อนหน้านี้เนาะถ้าใครจำกันได้นะฮะจะมีอยู่ประเทศหนึ่งนะฮะที่เรียกแรงงานกลับประเทศตัวเอง โดยบอกว่ากลับมาบ้านเราบ้านเรามีสวัสดิการที่ดีกว่ากลับมาเถอะอย่าไปเป็นแรงงานในประเทศไทยเลยเขากดดันเขาข่มเหงอะไรก็ไม่รู้โอ้โหสารพัดมากมาย มีความเชิญชวนนะครับบอกว่ากลับมาประเทศเราเถอะเดี๋ยวมีรถบัสไปรับนะเนี่ยสวัสดิการก็พร้อมโรงพยาบาลก็มีงานก็มีเงินเดือนก็สูงกลับมาเลยทำงานฝั่งบ้านเราเนี่ยเงินอาจจะน้อยกว่าฝั่งไทยก็จริงนะ แต่เราเป็นชาวประเทศของเราเองเนี่ยเรามีโอกาสเข้าถึงสิทธิ์ต่างๆมากกว่า เห็นไหมดีขนาดนี้ แล้วก็ภายหลังไม่นานครับก็มีบางส่วนไม่ยอมกลับ ก็มีข่าวลือออกมาอีกว่าถ้าไม่กลับนะจะยึดที่ดงที่ดินไปงั้นไปอีก ก็เลยพบว่ามีแรงงานบางกลุ่มก็ต้องจำนนกลับ เพราะกลัวว่าถ้าไม่กลับเนี่ยที่ดงที่ดินอาจจะโดนยึดก็ได้ ซึ่งภายหลังไม่นานนะครับก็ฝั่งเขาก็บอกว่าเนี่ยรู้ไหมจ๊ะแรงงานจากประเทศฝั่งคุณน่ะกลับมายังฝั่งฉันแล้วนะ แบบหลักแสนหลักล้านคน อย่างนี้เนี่ยลำบากละเซแน่นอนครับในฝั่งโซเชียลประเทศของเขาเองเนี่ยก็ออกมาพูดนะว่าเป็นยังไงล่ะคนประเทศของฉันกลับมาหมดแล้วฝั่งไทยเดือดร้อนแน่ๆเพราะว่าขาดแคลนแรงงานอุบะสวยแน่เขาก็มีความมั่นใจฮะหลังจากที่เพื่อนบ้านของเขาหรือว่าคนประเทศเขากลับไปแล้วเนี่ยเขาเชื่อว่ายังไงฝั่งไทยเนี่ยก็ต้องเดือดร้อนแน่ๆเพราะว่าแรงงานกลับมาหมดแล้วแล้วใครจะไปทำงานเป็นไงระบทเรียนที่สำคัญมีความมั่นๆแล้วก็มีการโพสต์แบบยั่วๆด้วยนะฮะว่าฝั่งไทยเดือดร้อนแน่ๆมีกระแสข่าวออกมาเรื่อยๆนะครับว่าเนี่ยฝั่งไทยนะธุรกิจเจ๊งบงเกียมได้เลยเพราะว่าแรงงานสำคัญกลับประเทศมาหมดแล้วนี่ประมาณนี้แต่สุดท้ายก็ไม่ได้แบบนั้นเลยตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้จนกระทั่งล่าสุดเนี่ยครับที่มาเป็นบทความเนี่ยที่ฝั่งไทยจะอนุญาตให้ผู้ลี้ภัยที่ทำถูกต้องตามนู่นนี่นั่นเนี่ยแล้วก็เป็นชาวเมียนมาเนี่ยสามารถมาทำงานในประเทศไทยได้แล้วก็บอกแบบเก๋ๆนะครับว่าทั้งหมดนี้เนี่ยเป็นการให้โอกาสตามหลักสิทธิมนุษยชนตามหลักมนุษยธรรมคือเราก็ได้หน้าเต็มๆเลยฮะเป็นสิ่งที่ดีมากแต่ก็น่าแปลกใจหลังจากที่กระแสข่าวเด็ดถูกเผยแพร่ออกไป ก็ปรากฏว่ามีชาวกัมพูชาบางส่วนนะครับมาคอมเมนต์ถล่มทลายว่าฝั่งไทยเละเลยฮะบางคนก็บอกนะครับว่าคอยดูนะสักวันหนึ่งเนี่ยกัมพูชาจะกลายมาเป็นเจ้าของธุรกิจและเป็นเจ้านายของประเทศพวกเขาโอ้โหอะไรเนี่ยบางคนก็บอกนะครับว่าฉันไม่สนใจหรอกว่าคุณจะเอาใครมาทำงานเพราะว่าแรงงานที่คุณเอามาน่ะจริงๆแล้วเขาไม่มาก็ได้นะเพราะว่าเขาก็ไม่ได้ง้อหรอกเพราะว่าเขาเองเนี่ยก็อาจจะอยากทำงานในประเทศของตัวเองก็ได้หรือไม่เขาคงอยากจะไปประเทศอื่นมากกว่าบางคนก็บอกนะครับว่าก็ลองทำดูสิไม่แน่นะอาจจะมีการเปลี่ยนผู้นำอีกก็ได้นี่ชาวเขมรบางคนก็บอกนะครับว่าประเทศไทยเนี่ยเล่นอะไรกลายเป็นสนามเด็กเล่นไปหมดเลยนะไม่เป็นมืออาชีพเลยแล้วก็หัวเราะฮะชาวกัมพูชาคนต่อมาบอกนะครับว่าอย่างน้อยเนี่ยนะประเทศกัมพูชาเองเนี่ยก็ไม่เคยมานั่งกังวลเรื่องของแรงงานหรือว่าปัญหาแรงงานเลยซึ่งไม่เหมือนประเทศไทยหรอกประเทศไทยเนี่ยมีแต่ปัญหาเรื่องของการขาดแคลนแรงงานนู่นนี่นั่นดูสิใครแตกต่างกว่ากันชาวเขมรคนต่อมานะครับบอกว่าฉันจะบอกอะไรให้รู้นะว่าแรงงานเนี่ยไม่สามารถทดแทนหรือว่าแทนที่กันได้เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยก็ต้องใช้เวลารวมถึงต้องมานั่งเทรนกันใหม่อีกคือจะบอกประมาณว่าไม่มีใครมาทดแทนคนกัมพูชาได้ประมาณนั้นละมั้งครับคนต่อมาบอกนะครับว่ากัมพูชาเนี่ยพวกเราเป็นคนที่ทำงานเต็มเวลาแบบมี standard และพวกเราเนี่ยก็มีความเป็นเอกลักษณ์ด้วยคือต้องบอกนะครับว่ามีข้อความจากชาวเขมรจำนวนมากๆเลยนะครับมาคอมเมนต์ทั้งๆที่เนี่ยเป็นนโยบายของประเทศไทยไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับกัมพูชาเลยแม้แต่นิดหนึ่งแล้วการที่ฝั่งไทยเนี่ยอาจจะให้โอกาสชาวเมียนมามาลองงานในฝั่งประเทศไทยเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องอะไรของเขาเลยถูกไหมฮะแต่ก็น่าแปลกว่าจากโพสต์แล้วก็บทความดังกล่าวนั้นกลับสร้างความไม่พอใจให้กับชาวเขมรบางส่วนไปซะอย่างนั้นก็นี่แหละฮะไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรยังไงหรือสิ่งใดทำให้เขาคิดแบบนั้นได้ท่านผู้ชมล่ะครับดูคลิปวันนี้แล้วรู้สึกอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยแล้วกันนะครับเอาเป็นว่าหากชอบการเล่าเรื่องและเรียบเรียงของแอดมินอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กันด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ครับแอดมินต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันกราบสวัสดีครับ